10 บาทเหรียญ10 บาท จนกระทั่งถึงเหรียญสลึงเนี่ย นอกจากจะมีรูปในหลวงพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็มีรูปอะไรอยู่ วัดทุกเหรียญเลยนะฮะทุกเหรียญเลยนะครับอ้าวเหรียญ10 บาท วัดอะไร ไหนลองตอบสิ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยวัดอะไรครับอยู่หลังเหรียญ10 บาท วัดอรุณเก่งมากครับปรบมือด้วยครับ วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งนะครับอ้าวเหรียญ5 บาทวัดอะไร อยู่เขตดุสิตวัดอะไรฮะ ถูกต้องครับสุดยอดครับคุณนรพัฒน์ครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม มีอะไรโดดเด่นครับพระอุโบสถหินอ่อน Marble Temple <laughs> สวยงามใช่ไหมสวยมากเลยนะครับแล้วก็เหรียญ2 บาทล่ะวัดอะไร วัดอะไรครับสัญลักษณ์เป็นภูเขาทอง ถูกต้องครับวัดสระเกศวัดสระเกศเหรียญ1 บาทวัดอะไร วัดนี้ไม่มีพระสงฆ์ วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามอยู่ในพระบรมมหาราชวังสร้างมาตั้งแต่ปี 2325 กี่ปีแล้วล่ะฮะ234 ปีมาแล้วนะครับเก่าแก่จำลองแบบมาจากวัดพระศรีสรรเพชญ พระนครศรีอยุธยาใช่ไหมครับ นั่นคือเหรียญ1 บาทเหรียญ50 สตางค์ครับอยู่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่วัดอะไรเอ่ยสวยงาม ถูกต้องครับวัดพระธาตุดอยสุเทพโอ้ นี่เดาหรือว่าจำได้ฮะ <laughs> วัดพระธาตุดอยสุเทพสวยมากเลย เหรียญ1 สลึง25 สตางค์วัดอะไรครับอยู่ภาคใต้นครศรีธรรมราช ใครที่ดูหนัง ขุนพันธ์ก็นึกถึงขุนพันธ์ขุนพันธ์อยู่ ชื่อวัดพระมหาธาตุนะถ้าศรีมหาธาตุอยู่บางเขนนะฮะอยู่คนละที่กันทั้งหมดนี้เป็นวัดทั้งหมดผมก็เลยมีความรู้สึกว่านะ วัด กับวัง ผูกพันเชื่อมโยงกัน เราจะไม่ทิ้งวัดผมก็เลยเขียนเพลงไว้เพลงหนึ่งนะฮะ อันเนื่องมาจากเพลงดังเพลงหนึ่งของน้องก้องห้วยไร่เพลงอะไรฮะ ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน รู้จักน้องก้องก็เลยบอกน้องก้องเดี๋ยวอาจารย์ขอยืมทำนองเพลงนี้หน่อยเอาไปเขียนเป็นเพลงชวนคนเข้าวัดเคยฟังไหมฮะไสว่าบ่ถิ่มวัดนะฮะ
อยากฟังครับ
อยากฟังนะฮะเอาปรบมือฮะ เอาฟังแบบสดๆเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้ไม่มีประกวดร้องเพลงใช่ไหมฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนนะฮะมีแต่คนเสียงดีๆห่างจากวัดมาดนแล้วบ่มีวี่แววสิกลับไป ตั้งแต่โยมลาสิกขาไปแล้วจังใดคือมาเป็นลายตา วัดสิร้างหรือวัดสิรุ่งโยมสิคอยพยุงว่าสันว่ามีข่าวด้านลบเกี่ยวกับวัดมาบัดสิว่าโยมเฮ็ดใจบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดผ้าป่ามาให้ ใส่ว่าสิบ่เปลี่ยนไปใส่ว่าสิฝากใจไว้กับวัด ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดกฐินมาให้ ใส่ว่าสิเฮ็ดบุญบ้านใหม่ใส่ว่าสิบ่ลืมวัด เฮา จริงๆยังไม่จบนะฮะ เอาอีกหน่อยนะฮะ
จริงๆแล้วอยากจะฟังเพลงกรุณาฟังให้จบด้วยครับ
อ๋อ โห
เพราะผมถือว่าเป็นเพลงเด็ดของท่านฮะ
มี
อ่า request มี request ครับ
request นะฮะเดี๋ยวเอาเพลงให้จบก่อนนะฮะ วัดอาจพังลงยาวยาวย้อนบ่าวสาวศรัทธามารวนเรบ่คิดบ่ฝันว่าวัดสิหังสิเพเมืองพุทธเดคำนี้ให้มีหวังฝากชาวพุทธเห็นใจพระบางอย่าปล่อยวางว่าไม่ใช่หน้าที่เข้าวัดเด้อหากได้ฟังเพลงนี้ยังมีพระธรรมคุ้มใจ ใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดผ้าป่ามาให้ ใส่ว่าสิบ่เปลี่ยนไปใส่ว่าสิฝากใจไว้กับวัดใส่ว่าสิบ่ถิ่มวัดใส่ว่าสิจัดกฐินมาให้ ใส่ว่าสิเฮ็ดบุญบ้านใหม่ใส่ว่าสิบ่ลืมวัด เฮา ภาวนาคุ้มค่าอย่าปล่อย ใจเศร้าสร้อยหวนคืนมา จบก็ได้ฮะ น้องก้องได้ฟังบอกอุตะเลยนะฮะ